สวัสดีค่ะ FC เหมียวลักขณาสุภุทุกคนนะคะ แฟนคลับช่อง YouTube เหมียวลักขณานะคะมื้อนี้นะคะ มื้อแรงทางช่องเพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะเขาก็จะมีไลฟ์ ไล่สดพระเอกเนาะพระเอกเบลพระเอกละแล้วก็พระเอกอีกคนหนึ่งว่ะ โอ้ยขมอด
เออ
พี่ขมอดพันคุณเดชนะคะมื้อแรงวันนี้ก่อนเขาจะไปไล่เขาก็สิมาร้านแล้วเขาจะมากินก๋วยเตี๋ยวเดี๋ยวเรา
จักผู้ใดสิมาฮอดก่อนเนาะเอาเบิ่งก่อน
ว่าไผสิมาหอดก่อนพี่น้องเดี๋ยวเขาถามเบิ่งว่าสิเบลหรือละสิมาหอดก่อนกันเดี๋ยวเรารอก่อนนะคะ เดี๋ยวเรารอก่อน
ถ้าผู้ใดมาฮอดก่อนผู้นั้นคือคลิปแรก
เหมือน
อืม
ไผหอดรุ่นก็เป็นคลิปหลัง
โอเคเดี๋ยวเราเขาถ่า
เดี๋ยว เขาถ่าเขาก่อนค่ะเดี๋ยวถ่าเขามาเดี๋ยว รอดูรอลุ้นว่าใครจะมาถึงก่อนนะคะ
อืมมุเจ้าว่าผู้ใดเอา
ฮะ
มาแล้วเบิ่งรถ
เออมาแล้ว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  มาไป โอ้คันสีแดงแจ๊ดเลยจ้า
ไม่อยากจะถือกล้องรัดกัน
<laughs> ลงมาลงมา
โป๊ะแท้ โอ
เออ้ มาเดียวเตะ เออบุลาชาซุกเขาใจกระซุกรถหัวรถอะ แดดบ่มีหอดโฮม มาแล้วนะจ๊ะน้องทับทิม
เดี๋ยวนี่ล่ะว่าเอาหน่อไม้มาแลกก๋วยเตี๋ยวนี่ล่ะ
<laughs>
ไปกินบ่ล่ะ
แล้วเดี๋ยวก๋วยเตี๋ยวมาแลกกินหน่อไม้นี่ล่ะ
มาคนคลองซอย ละนะคะมาแล้วพระเอกระน้อยของเรานะคะ
ก็บอกว่า ปุ๊กลุกขึ้นโจกเอาวะ ปุ๊กโจกเอาว่ามัน
น้ำมันไม่ได้ใส่มึงเลยป่ะ
โลเครื่องนี่แหละน้องมันไม่ต้องว่ามันจะมาเกียงมันคำแล้วว่าจะเกียงมันขึ้นก็ได้
ได้กินบ่ก๋วยเตี๋ยว
มาเตะ ให้กินแน่
ต้องมาเบิ่งก็ได้
<laughs> นี่ถือกอกแล้วก๊อกชนก๊อกหน่อยจ้า
โอ้ อยากขายดีเลยบ่
เอาแต่เกาสำนีกับเบิดแล้วนี่
เฮ้ยเด้บ่ได้ว่า
ขายดีผู้อื่นจะได้กินอยู่เนาะ
เออ
แต่ช่วงนี้มันถึงมาซ้อน
เอียน เอียนนั่นหอดใจแล้ว
จากหอดไงบ่ว่าไปหับยาจีบ้าง
บ่ บ่ทันได้กินข้าวเช้าอยู่
เอาแม่เซ็นยัง
ออกมาจากพุ่น8 โมง เอามีเหลือง
เดี๋ยวเราบ่
เอามาจากพุ่น8 โมงบ่ได้ว่าสิมาหอดปีเลยเด้
เดี๋ยวเราว่าจะถือ
เดี๋ยว
แม่เขาเฮียนนี่เฮ็ดให้ได้บ่
กล้องให้
เดี๋ยวความไม่กินก่อนเนาะ
เดี๋ยวเราจะให้ชิม
ร้านก๋วยเตี๋ยวเมียวแล้วกันนะครับอยู่ระหว่าง บ้านน้องแสงกับ
น้องโก
น้องโก มาทางบ้านแพงล่ะมาทางบ้านแพงบ้านน้องโกนี่
เอาหลายๆเอาหน่อยๆ
เอาสองก้อน โอ้ก้อนเดียวก็ได้ก้อนเดียวล่ะ
กินบ่กันเขา
สองก้อนรถ
เน้นเครื่องเลยบ่
<laughs> เขาไม่ต้องเน้นเนี่ยเขาจะเซ็นให้มัน
โอ้โห เน้นเครื่องเน้นหยังนะบ่ ว่าจะส่วนปุกลุกมันปุกลุกมาก
นอนละรอนขึ้นมา
มาหอด มาหอดแล้วมันว่าสวัสดิ์ใส่ไป
นี่นะคะเดี๋ยวเรากำลังทำก๋วยเตี๋ยวเดี๋ยวเราเขาจะมาเสวนากันมื้อแรง สักครู่
เรียนช้าโต๊ะนะ
นี่นะคะ เพราะท่านใส่อย่างย่างเลยนะ
ไปเห็นได้บ่ ต้นไม้ใหญ่จะกินเย็นก็นี่เนาะ
อืม
เห็นท่านในที่ต้นไม้
เราจะเน้นอันนี้นะคะ
โอ้ยแต่บรรยากาศดีแล้วพี่น้องอยู่นี่
ดี
แต่ว่าเย็นเนาะเขาเย็นทั้งเนาะ บรรยากาศทางข้างหน้า ข้างหลังเป็นสา
หอมหมด ใส่หอมสักหน่อย
กระท่อมหัวไห้นี่ล่ะ
ผงชู นิดนึง
บรรยากาศดีบรรยากาศ นอนนี่บ่นี่
บ่เลว
เดี๋ยวนอนในบ้านนี่
นี่นะคะเสร็จแล้วเดี๋ยวเราใส่น้ำก่อน อันนี้เขาพระเอกระน้อย ใส่ลายบอกกระเทียมเจียว มากปะ
สมัคร
แล้วแต่มัก
ใส่ซ้ำลูกค้าละ
ไปเลยเพราะว่ามันจะหมดแล้ว
โอ้ยฉันใส่เทละเป็นซ่อนว่ะสิ
เฮ็ดซ้ำเราใหม่อะว่าฝาก
อายะไฮไลท์ใส่หน่อยๆน้ำใหม่สามนอนน้ำไม่ให้ยังไรเถอะ
นะ หน่อยๆเอาขึ้นมากกันมันหลายคน
เหลือเนื้อ
ขอบคุณเราใหม่นะครับจากพี่น้องเมืองเลยนะ
อ๋อเนื้อหมด เหลือแต่ตับ
จัดก่อนหันหลังกล่องมาเดี๋ยวมันหอดใส่ละ
ต่อไปไปตอนใส่น้ำจ้าใกล้ฮอดแล้วละคิดว่าอีกจังน้อยเลยล่ะ
เขาก็ถือทุเรียนไม่กินเลย
เพราะว่าเห็นว่าออกจากกัน เขาสวนกวางตะโดนหรอไหม
ซื้อทุเรียนมากินได้เด้อ
ถ้าหาครับเป็นอย่าง นี่ใส่น้ำลงไปโจกโอ้ยเออพอแล้วเอาน้ำซ้ำนี่แหละ
เราใส่มันจะแน่นอนบ่
เออใส่หมดแล้ว
น้ำใหม่นะครับจาก ทางเมืองเลยนะครับไปหาซอย เมื่อวานไปหาหน่อไม้เมื่อยแต่หันมวนได้หรอมันได้ปีนเขาแม่ เออมันได้ปีนผู้หามันละมวนแม่
ผู้เขามันบ่ใหญ่ดอกมันนวลหน่อยๆมันบ่
เออ
นี่เป็นตะปะตะแปะ
กับว่าตะเปาะล่ะกับสั้นอยู่แต่ว่า
เออ
มันหันมวนน่ะนะ มันได้ปีนผู้หานะ
ก็ป้อนไปดูแล้วเนาะ บ่ได้แถมมันมวนจัง
มวนมวนมวนขอบคุณ พี่วิพี่ใหม่ แล้วก็พี่นีด้วยนะครับขอบคุณ
นี่โอ้
เจ้าของช่องซิปนะ
ยเดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยว
ไปหาหน่อไม้ซอยหมู่บ้าน
อ่ะพอแล้วเอาหน้าคลุกคลิก
เพิ่นว่า มันบ่ทันได้ออกถ้ามันออกมันสิหลายว่าซั่น
คลุกคลิกนี่ละ
เสียขายสิจ้องมาจับเดียวเนี่ย
จ้องมาถ่าเขาซะ เขาจะไม่ได้กิน
จงแหวกเขาซะ
ผัวกับเมีย
บ่ได้ว่าพ่นบ่ได้หลีพี่น้อง
เออเห็นทางนี่พอดี เห็นอยู่
น่าจะเละ แดกเตา
เอาอย่างก่อน
แดกเตา
เอานี่คือว่ามีกระเทียมเจียว
อืม
ใส่แล้วใส่
เดี๋ยว
อันนี้จะไม่อยาก
ไม่ใส่เลย เอาเนี่ยโป๊ะเรื่องทอด
หน้าทะเลนี่จะเป็นนั่งโต๊ะไม่ดอก
<laughs>
เอ็ดคึกมึกอยู่บนถือของ
เอา เนื้อโป๊ะให้มันหนากินดู
ไอซิมมาทานบอ
ที่จริงกัน กันแต่ว่ามีอย่างที่เราไม่จะผา เพราะว่าเห็นผา ตัวส่วนผู้
เอาใช่ยังนี่
ใช่ยัง
อืม
ใช่เพกละกิน
อ่ะ ไม่ต้อง
ชิมก่อนปรุงให้ชิมก่อนจังปรุงเด้อ
บอกว่า แซ่บบ่แซ่บดอกให้เบิ่งว่าเออมันเป็นหยังคือเบิดไว้แค่นั้นล่ะ
เบิร์ดบ่ายสองเบิร์ดชั่วโมงพี่น้อง
มันฝาดกัน รสชาติก๋วยเตี๋ยวฮ้อ เดี๋ยวนี้บ่ค่อยได้ไล่สไตล์
เต้
ทายเอาแต่รสชาติก๋วยเตี๋ยวอย่างเดียว <laughs> ขายของ
เต้เออแซ่บแซ่บแซ่บ เอานี่คือแซ่บ
กินก่อนแม่ ว่าท่านได้กินไหม
เอาไปกินแล้วกินแล้วนี่คือซีมแล้วเด้นี่ซีมแล้วจังปรุงเด้นี่ ไปกินก๋วยเตี๋ยวแซ่บก็สร้างต้องซีมแล้วจังปรุง
อืม อืม
เพราะว่าบางที่เนี่ยน้ำซุปมันบ่เข้มข้น บางหม่องสิบอกแล้วว่าปรุงแล้วก็บ่แซ่บเพราะว่าน้ำซุป เขาเจ้าบ่เข้มข้น เนี่ย
อันนี้คือว่าหาบ่ปรุงก็ได้คนหลายคนเนี่ยบ่ค่อยปรุง
บ่ปรุงก็ได้คนบ่มักปรุงนั่น
อืม
แต่ว่าเราไปกินมันแซ่บแล้วก็ปรุงไหม
เฮาคือกัน
ติดนิสัยไหม
มันแซ่บปานใดก็ปรุงคือเก่า
เจ้าของช่องบ่ปรุงเด้ แม่นบ่แซ่บแล้วก็บ่ปรุงแล้วกินก๋วยเตี๋ยวบ่ปรุง
ติ
บ่ปรุงเลยบ่ใส่อีหยังบ่ใส่พริกบ่ใส่หยังจักอย่างเลย
เป็นแต่สิแก่เหล้าไว้จังซี่
ถูกถูกอีหลีล่ะ
มันแซ่บบ่แซ่บเราก็กิน
กิน <laughs> อันนี้เราแฮ่งกินเพราะว่าเออมันพอดีแล้วแหม
เออ
มันพอดีแล้วคันสมมุติว่าผู้ใด มักเผ็ดก็คือเติมบักพริกจักหน่อยนะครับแต่ว่าได้ปรุงแล้วมันเป็นอันนี้คือติดนิสัยในว่าได้ปรุงเลย
อืม
ก๋วยเตี๋ยวแซ่บบ่แซ่บแม่นปรุงบ่ปรุงหยังก็สร้าง แม่นปรุงแซ่บก็สร้าง มันบ่แซ่บคันก๋วยเตี๋ยวบ่แซ่บเพราะว่าปรุงได้ก็เคยไปกินก๋วยเตี๋ยวร้านที่
อืม
ปรุงจั่งใดก็บ่เข้าเครื่องบ่นั่นล่ะ
แม่น
นั่นล่ะเป็นจั่งซั้นเลย
เฮาไปลำเฮาเจอประจำ
แม่น ร้านนี้ก็เป็นจั่งซั้นล่ะ
มันหลายหลายเลยฮะ
<laughs> แซ่บร้านนี้อันนี้คือปรุงแล้วก็แซ่บ
อืม
อืม ลืมใส่น้ำส้ม
อืม ใช่เหรอตัว
เด้ แต่ว่าใส่น้ำตาลหลาย
บอกไปประมาณเต็มส่งสองเทียนะ
เออ
ว่าฮอดอีเบลแล้วใส่น้ำตาลหลายซ้ำ อุ๊ยมีอันนี้ไหมอ่ะ
อืม
มีพริกแบบพริกเผาพริกจี่ไหม
น่าจะหมดแล้วถึงขนาดนี้
หมดเปิดแล้วเหรอ
ต้องมือกับเหลือต้องมือกับหมด
อันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวหมูอย่างเดียวเนาะ
หมูอย่างเดียว
หมูอย่างเดียวนะครับ
มาสาวก็จะไปกินอะไร
หมูอย่างเดียวผู้ใดอิสลามคือมากินบ่ได้
อืม
นอกจากสิไปเข้าบุดดา
หลักๆสิหมดประมาณ บ่ายสองถึงบ่ายสาม
เปิดจักโมง
10 โมงถึง11 โมงแล้วมือกับ11 โมง
อืม
ถึงบ่ายสอง
เปิด11 โมง
อืม
โอ้บักพริกบ่เผ็ดเด้อนี่เด้อ
เอา มักเผ็ดก็ใส่หลาย
อืม เปิดจักโมงก่อน
10 โมงกว่า
10 โมงกว่าฮอด
บ่ายสอง
ๆบ่าย 3
ที่จริงกำหนดปิดอีหลีเนี่ยคือ
เอาบ่ายหลักๆบ่าย 3
จักโมง
บ่าย 3
บ่าย 3แต่ก็คือเบิดก่อน
อันนี้สิเบิดประมาณนี้
เห็นปะก็เบิดก่อน
อันนี้เขาก็ปิดแล้วมาจ้องไปเบลสักสองถ้วย
อันนี้ก็ถือว่าปิดก็ได้เดี๋ยว
เหลือสองถ้วยสามถ้วย
มันนับถ้วยมาลูกพี่คือเบิดจังได๋ก็คือเบิด คือมีสถิติบ่ว่ามื้อนี้ขายได้จักถ้วยจักถ้วยจักถ้วย
เรานับเงินเนาะ
เอานับเงินเอา
<laughs>
คันมื้อใดลูกรักก็คือ
ขาย มื้อละ20,000ครบ20,000ก็ปิดปั๊บทันที
คันมื้อใดลูกรักนี่คือบ่เห็นบ่พอ
เออก็ แต่ละมื้อ
ครับ
กระโปรงเงินมันสิเปลี่ยนเป่า เราสิไล่เอาจั่งซั้น จงไว้แต่เงินเหรียญมันก็บ่เล่นกันบ่กี่บาทดอก
อืมอืมอืม
เนี่ยเขาก็นับเอา
อืม
มันก็สิได้ประมาณเก่า
อืม
เลื่อนกัน ลดลงหรือเพิ่มขึ้นบ่เกิน300มันสิอยู่ประมาณนี้
อืมอืมอืม อืม
มันจะขายมามันสิไล่ไล่ไล่กันอยู่ประมาณนี้
อืมอืม หาลองมองนี่ เนื้อนี่คือ บ่ได้หมักอ่ะคือซอยลงคือการที่ซอยเนื้อลงหม้อเลยอ่ะแม่นน้ำซุปเจ้าสิแซ่บก็ซ่างข้อยสิบอกให้
บ่
น้ำซุปมันบ่ได้ไปซึมเข้าในเนื้อเจ้าเด้อีหลีเจ้าต้อง
แม่น
มัก
แล้วต้องหมักเนี่ย
เราต้องหมักจักหน่อยหมักนิดหนึ่ง
เนี่ยคือเนี่ย นะ คือหมักแล้วคือเนื้อโอเคเลย คือเนื้อสามารถเอาไปกินหมูกระทะได้อีกอ่ะ
เราหมักอ่อนๆ
อืม
ให้มันนุ่ม
อืม
ห่าลางมื้อก็แข็งอยู่ดอกว่าห่าลางมื้อก็เจื่อย
เนื้อนุ่มเลยล่ะ มันบ่แข็งมันนุ่มดี
เออ
นุ่ม บางร้านอีกได้ป่ะเนี่ย
เออเอา
บางร้าน มักไปคักได้ป่ะเนี่ย
เออ
คันมันสิมีผงนุ่มดอกเขาเจ้าคันเขาเจ้าใส่ผงนุ่มหลายผัดนุ่มคักหลายก็บ่แซ่บ
อืม
บางร้านเขาเจ้าใส่ เอาแป้งหยังก็แป้งมันแป้งข้าวโพดไหม
แป้งมันแป้งมัน
เออแล้วไปมักแล้วบัดนี้ใส่แป้งหลายมันเป็นเคิร์ฟ
อันนี้บ่ใส่เด้อ
อืม
ออกตัวเลยว่าบ่ใส่เพราะว่าโดยส่วนตัวบ่มักแป้งอันนี้ <laughs> ครับ คนลางคนอาจสิบ่มักคือกันก็เลยบ่ใส่
แม่น
ที่จริงอยู่มันนุ่มคักอีหลีแต่ว่า
นุ่มแต่ว่าต้องพอปริมาณมันน่ะถ้าใส่หลายคือมันแบบมันเกินไหม
คิดว่ามันฉิวไหม อืม พอดีพองามเนาะแสดงว่าคันลาน้อยซิมผ่านแสดงว่าคือโอเคพี่น้อง
อืม ผ่านผ่านผ่าน
เดี๋ยวถ่ายอีเบลอีเบลมันจังปล่อยมันจังรู้จัก
ผ่านอันนี้คือผ่านแล้ว
อืมโอเค
น้ำซุปก็ดีดอกพี่น้องน้ำซุป
ฮะ
น้ำซุป
เป็นจั่งใด
ย่านนี้ย่าน ไม่ได้ออกกล้องโดนนะย่านนี้เอินก็เอินก็มาคือเก่า โอ้เท่าละหน่อยว่าเท่าละ
เออ
อืม ไม่ได้ออกช่องนานแล้วนะ
โดนโดนนี่ก็บ่ได้ออกกัน
โดนนี่ดี
ตั้งแต่เพิ่นว่าบ่ใส่หมวกบ่ใส่หยังก็เลยบ่ค่อยถ่ายปานใด
แต่ช่องเจ้าของบ่ได้ถ่ายแมว ไม่ช่องเจ้าของก็บ่ได้ถ่าย
สาเหตุที่หายไป
ไปเฮ็ดบุญ
โอ้ทำบุญเก้าวัด
ไปเฮ็ดบุญเฮ็ดบุญเฮ็ดบุญ
อัศจรรย์ล้ำค่ามา เอ้า นี่เซียนก๋วยเตี๋ยวถือว่าผ่านก็ถือว่าโอเคผ่าน
รอฟังฟัง
เดี๋ยวรออีกแม่นึงก่อน
เอาหันมาหันมา
ว่าคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ สำหรับคลิปอยู่ในนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้อง
ต่อช่องละน้อย
เบิ่งต่อช่องละน้อยนะครับ
อันนี้คือให้พี่เฉินฝากร้านซื่อๆ เรียบร้อยแล้ว ไม่มีหยังหลาย
เอาแค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ